คนไทยมากกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคนเจ็บป่วยเพราะสิ่งนี้ คุณเชื่อไหมคะว่าคนไทยมากกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคนนะคะ เจ็บป่วย เพราะการกิน หนึ่งจุดหก ล้านคนนะคะ ที่ป่วยเนี่ยป่วยเพราะโรคความดันโลหิตสูง เพิ่มไปกว่านั้นนะคะ มากกว่า หกแสน คนนะคะ ที่เจ็บป่วยด้วยโรคเบาหวาน พฤติกรรมการกินนะคะ เป็นสิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตของเราเลยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะ เวลาเราอยากจะกินอะไรนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเข้าถึงได้ตลอดนะคะ สมัยเมื่อก่อนนะคะ กว่าจะได้กินนะ กว่าต้องตำข้าวหุงข้าวกว่าจะได้กิน มันยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นโรคแห่งพฤติกรรมการกินในสมัยก่อนเนี่ยน้อยมาก แต่ว่าทุกวันนี้นะคะ เราเข้าถึงอาหารได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเจ็บป่วยมาหาเราเยอะมาก และคุณอย่าลืมนะคะว่ามันใกล้ตัวเรามาก ถ้าเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนเรื่องของการกินตั้งแต่วันนี้เนี่ยเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่กลายเป็นคนคนนั้นที่เจ็บป่วยด้วยโรคแห่งพฤติกรรมการกิน การกินไม่ถูก การกินไม่เหมาะก็ได้นะคะ ฝากเอาไว้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพดี แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ